สวัสดีครับ กับผมนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ในวาระดีถี ขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กับผมใคร่ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงโปรดดลบันดาล ประทานพร ให้พี่น้องชาวนนทบุรี จงประสบแต่ความสุข จงประสบแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็สำเร็จรุ่ร่วง มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ตลอดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไข้หวัดโควิด สิบเก้า โคมิครอน ที่กำลังแพร่ระบาดเข้ามาในไทยในขณะนี้ ก็ขอให้พวกเรานั้น เว้นระยะห่าง ใส่แมส แล้วก็อย่าประมาท การ์ดไม่ตก นครนนท์ก็จะปลอดภัยจาก ไข้หวัดโควิด สิบเก้า โดยทั่วกันครับ
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่